ค่ะจากจังหวัดเชียงรายมาดูเรื่องยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อนะคะ โดยทางกองร้อยทหารพรานที่ 3210 ค่ะได้ตรวจยึดยาบ้ากว่า 10,000 เม็ดนะคะและเฮโรอีนค่ะขณะทำการลาดตระเวนชายแดนด้านอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่แต่ผู้ต้องหานะคะก็วิ่งหลบหนีเข้าป่าไปได้ค่ะ ทางด้านของกองร้อยทหารพรานที่ 3201 กองบังคับการควบคุมทหารพรานศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 3 ได้จัดกำลังพลนะคะออกลาดตระเวนสกัดกั้นยาเสพติดที่บริเวณช่องทางบ้านแก่งตุ๋มนะคะหมู่ที่ 3 ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ขณะทำการลาดตระเวนก็พบชายต้องสงสัยหนึ่งรายเดินสะพายกระเป๋าลัดเลาะมาตามเส้นทางธรรมชาติจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะเข้าสู่ไทยค่ะจึงได้แสดงตัวนะคะเพื่อขอทำการตรวจค้นแต่ชายคนดังกล่าวเนี่ยเมื่อพบเห็นเจ้าหน้าที่ก็ได้วิ่งหลบหนีข้ามฝั่งไปยังประเทศเพื่อนบ้านแต่ทิ้งกระเป๋าสะพายตกอยู่บนพื้นค่ะ
ตรวจสอบภายในกระเป๋านะครับก็พบยาบ้าห่อหุ้มด้วยกระดาษเทียนไขจำนวน 5 มัดรวม 2,000 เม็ดและซุกซ่อนอยู่ในกระปุกครีมอีก 1 กระปุกจำนวน 12 เม็ดรวมยาบ้าที่ยึดได้ครั้งนี้ 10,012 เม็ดและยังพบเฮโรอีนบรรจุภายในขวดจำนวน 1 ขวดน้ำหนักประมาณ 3.5 กรัมนะครับชุดจับกุมได้ประสานตำรวจภูธรแม่อายเจ้าของพื้นที่มาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ